ซึ่งเอาคนพิการนะครับส่ง เข้ามาฝึกอาชีพวันนี้เขามีรายได้ครับน้องข้าวฟ่างทำเรื่องของเครื่องหนังนะครับเครื่องหนังเสร็จแล้วก็รีวิวขายสินค้าด้านหลังก็จะเป็นกระเป๋าต่างๆซึ่งเป็นผลงาน handmade ทั้งหมดครับผลงานฝีมือทั้งหมดเลย นะครับแล้วครับ handmade หมดเลยครับท่านครับ มีการขายสินค้าทางออนไลน์ด้วยครับท่านครับรีวิวขายสินค้าซึ่งเป็นผลผลิตของทั้งสองท่านนะครับ แนะนำตัวเองกับท่านรัฐมนตรีด้วย
ผมชื่อข้าวฟ่างครับ
อ่า
จับเองครับ
ทำเองครับทำเองหมดเลยครับก็มีมีอุปกรณ์ทั้งหมดเลยครับเครื่องตัดต่างๆทั้งหมดครับแล้วก็วันนี้น้องเขาอยากมอบหมวกให้กับท่านรัฐมนตรีแล้วก็มอบให้ท่านรัฐมนตรีช่วยมอบให้ท่านเลขาด้วยครับเชิญครับ มีมีชื่อของท่านอยู่ด้วยครับ ครับไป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  มอบให้ท่าน ท่านเลขาธิการ แล้วก็เอากระเป๋ากระเป๋ามานี้กระเป๋ากระเป๋า